พยายาม ปลุกจิตปลุกใจของตัวเองสร้าง ความรู้ตัวทั่วพร้อม อย่าปล่อยให้นิวรณ์ ความ ง่วงความหลับไหล ความเพลิดเพลิน ครอบงำจิตของเรา สร้างพื้นฐานของลมหายใจ หายใจเข้าโดยธรรมชาติ หายใจออกโดยธรรมชาติ ที่เราต้องการรู้ลมหายใจของเรา ก็เพราะอาศัยลม ที่เป็นธรรมชาติ หายใจเข้า ที่สุดมันก็จะ หายใจออก ทำความรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่ ในเวลา เป็นการงานเป็นกรรมะสัมมากัมมันโต เป็นการงานชอบ คือเป็นการงานที่สุจริต เพราะว่าลมหายใจนั้น เป็นทรัพยากร ที่ ไม่ต้องซื้อ มันเป็นโดยธรรมชาติพระแม่ธาตุ ให้กับเรา เราก็ต้องอาศัยธรรมชาติ พระแม่ธาตุดินน้ำลมไฟ อาศัยลมเป็นเครื่อง ปั่น อาศัยลมเป็นเครื่องอยู่ อาศัยลมเป็นเครื่องแตกดับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัย ลมหายใจของเรา ลมหายใจของเรา มีความรู้ด้วยสติสัมปชัญญะ ลมหายใจออกก็รู้มีสติสัมปชัญญะ ฝึกจนเป็นนิสัย ฝึกจนเป็นอุปนิสัย ฝึก จนเป็นปรมัตถนิสัย รู้ตัวทั่วพร้อม เป็นสัมมากัมมันโต เป็นการงานชอบ ชอบก็คือเป็นการงานที่ ไม่บกพร่อง หายใจเข้าก็มีสติ รู้ตามความเป็นจริงเข้าไปไม่บกพร่อง หายใจออกมีสติตามลมออกมา ไม่บกพร่องปะคันหติปะคะหติ ประคองลมเข้า ประคองลมออกด้วยสติ ฝึกจนเป็นนิสัย ฝึกจนเป็นอุปนิสัย ฝึกจนเป็นปรมัตถนิสัย กำหนดรู้ตัวทั่วพร้อม นี่แหละ ถ้าเราฝึกจนเป็นปรมัตถนิสัย สติจะเป็นธรรมอันเอกผุดเกิดขึ้น ไม่ปล่อยให้อารมณ์ ครอบงำจิตใจไม่ปล่อยให้จิตใจเพลิดเพลินไปกับอารมณ์ รักโลภโกรธหลงไปกับอารมณ์ชอบ มันก็จะเพลินไปกับความชอบ ชังมันก็จะเพลินไปกับความชัง ได้มันก็จะเพลินไปกับความได้ เสียมันก็จะเพลินไปกับความเสีย มันไม่มีสติ ไปยับยั้งชั่งใจ เมื่อเราฝึก รู้ตัวทั่วพร้อมให้เป็นปกติ ฝึกให้รู้ตัวทั่วพร้อมเป็นปกติ มันก็จะเป็น สิ่งอัศจรรย์ ที่จะเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะไม่ปล่อย ให้ชีวิต หายใจอย่างขาดสติ อย่างไม่รู้เท่าทันลมหายใจ และไม่รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่ารักโลภโกรธหลง เป็น ธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้จิตมันเสพติด เพื่อให้ ความรู้ ที่เป็นโมหะครอบงำจิตอยู่ร่ำไป เมื่อเรามีกุญแจดอกสำคัญคือพระสติ ถ้ามีสติ เป็นปกติก็เรียกว่าเป็นพระสติ ถ้ามีสติ ก็ย่อม เห็นความจริงอันประเสริฐมีสติเป็นธรรมอันเอกผุดเกิดขึ้น จนเป็น อริยทรัพย์ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ เพราะนั้นพระโยคาวจรทั้งหลาย ผู้ที่ใคร่ในการ เจริญสติ ใคร่ในการ ฝึกสติ อาศัยลมหายใจเข้าออก เพราะชีวิตของเรา อาศัยลม ถ้าลมหยุด ไฟก็ดับ น้ำก็บูด ดินก็เน่า อันสังขารร่างกาย มันก็จบ เพราะนั้นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับสังขารร่างกายจะเป็นรถ เป็นบ้าน เป็นที่สวนไร่นา เงินทองเข้าของ ญาติมิตรทั้งหลาย ที่เกี่ยวเนื่องด้วยกายนี้ มันก็จบไปสิ้นไป แต่วิญญาณ <coughs> วิญญาณที่เราจะต้องไปต่ออนุชันโต ที่จะต้องตามวิญญาณของเราไป อนุชันโตจะหมุนตามไปปรโลกัง สู่โลกอื่น นิพพุติฐานเน ในที่อันตนบังเกิด ในความที่เป็น บุญเป็นกุศล ปุญญัญเจปุริโสกยิลา กยิลาทะเถนังปุณะปุนัง ตัมหิฉันทังกยิลาทะสุโคปุญญสะอุตโย เพราะการที่เราสั่งสมบุญ มันทำให้จิตใจของเรามีบุญ ทำให้จิตใจของเราเจริญ ทำให้จิตใจของเราสงบสุข ร่มเย็นและก็ร่มรื่น สบาย กายสบายใจ อะไรบัณฑิตทั้งหลาย จึงตั้งตนด้วยความไม่ประมาท อาศัยอานาปานสติสูตร อาศัยสูดลมหายใจนั่นแหละ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ เป็นเครื่องปลื้มใจที่ยิ่งใหญ่ ถ้ายิ่งฝึกนะ พยายามเพียรต่อเนื่อง ทำต่อเนื่อง ให้ เป็นอุปนิสัย มันก็จะได้นิสัยใหม่ สร้างนิสัยที่ดี สร้างนิสัยที่รู้ตื่นเบิกบาน สร้างนิสัยแห่งพุทธะ ให้เกิดขึ้น กับ ดวงจิตดวงใจน้อยๆของเรา ให้เป็นพระสติอันเลิศ ระลึกเห็นตามความเป็นจริง เหมือนยอมรับความจริง ที่หายใจเข้าที่สุด มันก็จะหายใจออก หายใจออกที่สุด มันก็จะหายใจเข้า รู้เห็นตามความเป็นจริง ของธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติ รู้กลไกของธรรมชาติ รู้เหตุปัจจัยของธรรมชาติ มีสติสัมปชัญญะ รู้ตามความเป็นจริง รู้ความจริงที่เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยปัจจัย ด้วยเหตุด้วยผล กลไกใดๆก็ตามถ้าเรามีสติรู้ เราสามารถเข้าใจมีปัญญาอันชอบ มีภาวะอันเหมาะสมโดยธรรมชาติ มันก็จะเกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม ในขณะที่เรา ใช้ชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะทั้งรูปธรรมนามธรรมอาศัยกันอยู่ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ ถ้าเราเอาโอกาสนั้นอุชุกายัง ตั้งกายให้ตรงคำว่าตรงในที่นี้ ไม่ได้มานั่งตรง ไม่ได้มายืนตรง ไม่ได้มายืนตรง แล้วอุชุกายังตั้งกายให้ตรง คือกายของเราต้องตรงอยู่ในศีลในธรรม ตรงอยู่ในการประพฤติปฏิบัติ ตรงอยู่ในกฎในเกณฑ์ของ อริยะ บุคคลหรืออริยวินัย คือ เป็นกายที่ ตรงจากการได้ฝึกได้อบรมดีแล้ว ที่เหมาะสมกับการงาน เหมือนบุคคลที่ฝึกดีแล้ว ขับรถฝึกชำนาญแล้วมันก็ตรงไปตามทางทางโค้งมันก็โค้งตามทาง มันก็จะไปตามเราไปตามทางไปตรงตามทาง ชีวิตของเราก็เช่นกันเหมือนกับการขับรถนั่นแหละนะ ถ้าเรามีสตินะ ประคับประคอง รถเข้าไปอยู่ในเลนนะฝึกจนชำนาญจน เนี่ยมันก็จะคล่องตัวการฝึกการหัด เรียนรู้ปรัชญาชีวิตตามรอยยุคลบาทขององค์สมเด็จพระ ศาสดาบรมครู แห่งเทวดามารพรหมทั้งหลาย ท่านก็อาศัยลมหายใจ ท่านอาศัยกายยาวานาคือเหมือนพวกเรานี่แหละ แต่พระองค์ทรงพระสตินะ ฝึกจนเรียนรู้โอปนยิโกน้อมเข้าไปสู่จิตสู่ใจน้อมไปสู่ข้างใน อันเป็นต้นตอและปัญหา ต้นตอและปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น ปัญหาทั้งหลายทั้งปวง ที่ เกิดดับ ที่เป็นธรรมชาติโดยแท้ ถึงจะละคนด้วยกิเลสตัณหา มาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ถ้าเราได้ฝึกได้หัด อะไรที่เป็น ความเจริญ เป็นวิถีของบัณฑิต เป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า ท่านทำเช่นไร เราไม่ต้องไปคิดใหม่ทำใหม่ ทำตามที่ เดินตาม รอย ของท่านทำตามท่านฝึกตามท่าน เรียนรู้ไปมันก็จะ เข้าไปสู่ กระแสธรรมที่ท่านได้รู้ กระแสธรรมที่ท่านได้ตรัสรู้ เราก็จะเดินตามไป ไม่ว่าภพหนึ่งชาติใดเราก็จะไม่ท้อ ไม่ว่าหายใจเข้าหนึ่งครั้งเราก็จะไม่ท้อ หายใจเข้าสองครั้งเราก็จะไม่ท้อ สามหนหรือเจ็ดหนร้อยหนหรือพันหน เราก็จะไม่ท้อในการฝึกสติให้มี เป็นอุปนิสัย เป็นปรมัตถนิสัย จนเห็นความจริงอันประเสริฐ เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ยิ่งผู้ใดนะ ที่เอาจริงนะ ในการประพฤติปฏิบัตินะ ไม่ว่าจะยืนไม่ว่าจะเดิน ไม่ว่าจะนั่งนะ ฝึกสติให้เป็นอุปนิสัย ฝึกสติให้เป็นปรมัตถนิสัย ทำชีวิตของเราการเป็นอยู่ของเรา ด้วยการเรียนรู้นะ บุญที่เราฝึกสติที่เราฝึกก็เป็นบุญที่เราฝึก สัมปชัญญะที่เราฝึกมันก็เป็นบุญ สัมปชัญญะที่เราฝึกมันเกิดจากการ ฝึกหัดอบรม บ่มนิสัย อะไรที่มันนิสัยไม่ดี อะไรที่เป็นอกุศลที่เป็นเหตุให้เราทุกข์ให้เราลำบากให้เราอาภัพ ก็ให้เราได้ตั้งสติสัมปชัญญะ อนุปวาโทอนุปคาโท เราจะไม่ให้ร้ายเราจะไม่ใส่ร้าย เราจะ ไม่เอาความไม่ดีทั้งหลายมาใส่ร้ายตัวเอง เราจะเอาความไม่ดีทั้งหลายมาใส่ร้ายผู้อื่น เราจะไม่ยัดเยียดความเลวทั้งหลายให้กับตัวเรา คือเราไม่ทำมันก็ไม่เกิด ไอ้สิ่งที่ไหนๆที่เราไม่ทำ มันก็จะไม่เกิดไม่เป็นอุปนิสัยเราฝึกดัด จริตของเรา ให้มันดีมันงาม จริต ที่มันไม่ดีไม่งามรู้ว่าเราเคยทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้มันจึงเป็นอย่างนี้ เห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นเราก็ มาดูรูปแบบ เราจะทำอย่างไร ทำอย่างไรฝึกอย่างไรมีโอกาสนะ เราก็จะสะสมบุญบารมีของเรา เราจะเห็นได้ว่า เราเดินผ่านนะเราเดินผ่านธนาคาร ที่มีเงินเยอะแยะอยู่ในธนาคารแต่เราไม่ได้สั่งสมเงินไว้ในธนาคารไม่ได้เปิดบัญชี ไม่ได้ฝากเงินไว้เราก็จะกดเงินนั้นมาใช้ ไม่ได้ แต่ถ้าเราได้ฝึก ได้เปิดรหัสได้สั่งสมเงินเอาไว้ เราจะกดมาใช้ในรูปแบบไหนก็ตามจะเป็นการทำยังไงก็ตามทำประกอบอาชีพใดๆก็ตาม ถ้าเราได้เงินมาแล้วเราฝากไว้แล้วก็กดเงินมาใช้ได้ไม่ว่าจะทำไร่ทำนาทำสวน หรือจะทำอะไรก็ตามที่เอาเงินไปฝากธนาคารไว้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามที่ก่อให้เกิดบุญเกิดกุศล เราก็จะเบิกมาใช้ได้แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึก ไม่ได้ฝากไว้ไม่ได้สะสมธนาคารบุญเอาไว้ เราจะเอาบุญที่ไหนมาเบิกเราจะเอาเงินที่ไหนมาเบิก กดรหัสถูกแต่เงินยอดเงินไม่มีมันก็ไม่ออก หรือออก กดเกินมันก็ไม่ออก เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาท ผู้ที่เห็นความจริงอันประเสริฐนะ ก็จะตื่นตัวตื่นตาตื่นใจกับชีวิต ที่เราใช้ชีวิตมาด้วยความประมาทจนถึงปัจจุบันนี้ ชีวิตที่เหลืออยู่นี้เราจะอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ เราจะอยู่ด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมของเรา ฉะนั้นให้เราได้ฝึกได้หัด ได้ประพฤติปฏิบัติของเรา อยู่ด้วยความรู้ความเข้าใจ ชีวิตใดๆถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจตัวเองแล้ว ใครจะมารู้มาเข้าใจเรา เราไม่ได้สั่งสมจิตที่เจริญใครจะสั่งสมให้เรา เราไม่ขนขวายบุญกุศลใครจะขนขวายให้เรา เราไม่ฝึกไม่หัดไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่เขาเรียกว่า ไม่พัฒนาไม่วิวัฒนาไม่พัฒนาไม่วิวัฒนาการของชีวิตเราให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นตามรอยยุคลบาท ขององค์พระศาสดาแล้วใครจะทำให้เรา ใครจะฝึกให้เรา เราไม่ดัดจริตของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ใครจะดัดจริตให้เรา การสั่งสมบารมีเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว มันเป็นเรื่องเฉพาะใจนะ สิ่งของเครื่องใช้มายาทั้งหลายในโลกเนี่ย เขาเอาไว้เป็นเครื่องทดสอบ ว่าจิตของเรานะ ฝึกดีพอไหม รู้จริงไหม เข้าถึงจริงไหมรู้ความจริงอันประเสริฐ จริงไหม ดูสิ เบื้องต้น ที่พระองค์ทำเห็นไหม ความพร้อมพรั่งอยู่ในโลก พระองค์คิดอย่างไร พระองค์จึงออกบวช ทั้งที่พระชายาก็ ยังเป็นอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวอยู่ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็พร้อมพรั่งอยู่ เงินทองเข้าของ ก็พร้อมความสะดวกสบายก็พร้อมหมดใน โลกิยวิสัย พระองค์มีปณิธานมีความคิดมีความดำริอย่างไร พระองค์จึงออกผนวช ให้เราได้ศึกษา ให้เห็น เพราะพระองค์ปรารถนาหนทางอย่างไรจึงได้ออกผนวช เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาน้อมดูชีวิตของเรามีอะไรบ้าง เราคิดอย่างไร เราประพฤติอย่างไรเราปฏิบัติอย่างไรเป้าหมายของเรา กับเป้าหมายของพระศาสดา มันไปในทิศทางเส้นทางเดียวกันไหม ถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันเส้นทางเดียวกัน มันก็ย่อมเห็นสิ่งที่ประเสริฐ ที่เกิดขึ้นใน การขนขวายในการสะสมถึงไม่ได้มุมากก็น้อยตราบใดที่ ยังไม่บรรลุก็ขอให้เป็นสัมมาทิฏฐิ เดินตามไปถึงยังไม่เจอ ยังเดินตามรอยอยู่ยังรอยยังเห็นอยู่ ยังไงก็ต้องเจอตัวเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย ทบทวนดู ก็น้อมดู ให้รู้เห็นความจริง ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เราสะสม บุญวาสนาบารมีอย่างไร มันก็เป็นหน้าที่ของเรา จะเป็นกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ก็ให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรานี่แหละ เราจะดัดจริตเราอย่างไรเราจะสั่งสมบุญวาสนาบารมีอย่างไร ก็อยู่ที่ความ ใส่ใจ อยู่ที่ความเข้าใจ จะฝึก หัดปฏิบัติอย่างไร เป็นอิสระภาพ ที่เราจะฝึกจะทำ แต่ทำไปแล้วสิ่งที่เราทำนั่นแหละเป็นเครื่องอาศัย เป็นปัจจัยหนุนนำดวงจิตดวงใจของเราให้เจริญขึ้น ให้มีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ไม่เสพ ด้วยความขาดสติ ไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลง โลกธรรมทั้งแปด มีความ ดีใจเสียใจ มี ยศถาบรรดาศักดิ์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญนินทา นี่มันเป็นของคู่กันกับโลกนี้ เราเรียนรู้โลกนี้ด้วยสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกฎเกณฑ์ของมันเป็นอย่างนั้น เมื่อเราได้ฝึกได้หัดได้ประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นปกติ รู้เห็นความจริงแล้วก็อาศัย โลกธรรมนั่นแหละในการสั่งสม ฝึกขัดเกลาจิตใจเราก็อาศัยความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละ ความได้ลาภเสื่อมลาภความได้ยศเสื่อมยศ ความสุขความทุกข์สรรเสริญนินทา มันก็เกิดขึ้นให้เราได้เป็นสิกขาบท ให้เราได้เรียนรู้มายาขันธ์มายาโลกมายาธรรม ที่มันเกิดขึ้นด้วยความจริงตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความรักเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปความชังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความชอบความชังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความจริงอันประเสริฐมันก็ซ่อนรูปอยู่ในโลกธรรมนั่นแหละ ถ้ารู้แจ้งในโลกธรรมก็เห็นธรรมที่เป็นจริง เหมือนอวิชชาห่อหุ้มอยู่เมฆบอกหมอกบังดวงอาทิตย์มันก็ไม่เห็นดวงอาทิตย์พอเมฆหมอกผ่านไปดวงอาทิตย์ก็เห็น ในกาลเวลาที่เป็นกลางวัน ดวงจันทร์ที่เกิดขึ้นเมฆหมอกบังไว้ก็ไม่เห็น ถ้าเมฆหมอกผ่านไปก็จะเห็นดวงจันทร์ จิตใจของเราก็เช่นกัน จันโทปนราโสยธามณิโชติราโสยธา จะ สว่างไสวจิตใจที่ไม่มีมลทิน จิตใจที่ไม่มีความ โง่เขลาอวิชชาความไม่รู้แจ้งเห็นจริงครอบงำอยู่ เหมือนกับเราใส่แว่นตาดำนะ บังตาเราอยู่ เราจะ สว่างไสวแค่ไหนมันก็จะไม่ชัดเจนเพราะมันมีแว่นตาดำบังตาเราอยู่บังใจเราอยู่ ความโลภความโกรธความหลงบังจิตบังใจของเรา เราก็จะไม่เห็นความสว่างไสวของจิตใจที่มีคุณธรรมมีจริยธรรม ที่เหมาะสมที่เราได้ฝึกได้หัดมาเพราะฉะนั้น ขอให้เราได้ ออกจากเรือนมาแล้ว ออกจากบ้านมาแล้ว มีเวลาที่จะขนขวาย มีเวลาที่จะสะสมสติสัมปชัญญะ มีเวลาที่จะ ทำให้จิตของเรา มีเมตตา มีบารมีเมตตาบารมีเกิดขึ้น จะเป็นกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นจะเป็น วิถีชีวิตอันประเสริฐ ที่จะป้องกันจิตป้องกัน กิเลสที่จะไปครอบงำจิตเพราะสติเป็นธรรมอันเอกผุดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ให้เราได้สั่งสมเอา ขนขวายเอาเพราะชีวิตนี้ เป็นของ เราเราก็ต้องรับผิดชอบ เราก็ต้องขนขวายเพื่อจะคืนเราให้ธรรมชาติอย่างมีสติสัมปชัญญะ ไม่ได้คืนด้วยความไม่รู้เท่าทัน ไม่ได้คืนธรรมชาติ โดยที่เราไม่รู้ตัวทั่วพร้อม เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ให้เราตั้งจิตตั้งใจเป็นกัลยาณกิจ เป็นกัลยาณธรรม ที่จะแผ่เมตตา ความไม่เบียดเบียน ความไม่ให้ร้าย ความไม่ประทุษร้ายด้วยกายวาจาใจ ขอให้เกิดบุญเกิดกุศลในเจตนา ของเราผู้ปรารถนาความเจริญตามรอยยุคลบาท ของพระศาสดาเจโตวิมุตติยา เมตตาจะภิกขเวเจโตวิมุตติยา เราต้องเดินตามพระองค์ไปอะไรที่มัน ขัดในสิ่งที่พระองค์ ตรัสไว้เราก็พยายามศึกษาและขนขวายและกระทำไป ต่อไปให้เราน้อมจิตน้อมใจของเรา จะได้แผ่เมตตา ให้กับตัวเรา แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ตั้งปณิธานในใจเราเป็นผู้จะไม่เบียดเบียน ผู้ไม่สร้างเวรไม่ก่อกรรม อันเป็นลามกทั้งหลายอีกนะด้วยความเมตตาของเรา สัพเพสัตตา
สัพเพ
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปัชฌาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีฆาโหนตุ
อนีฆาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขียตานังปริหารันตุ
สุขีอัตตานัง